ฟังธรรมะนี้แล้วจะไม่กลัวตายอีกต่อไป อยู่กับความตายโดยไม่ทุกข์ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอกราบน้อมคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณบิดามารดา และครูบาอาจารย์ผู้ชี้ทางธรรม ขอต้อนรับเข้าสู่การบรรยายธรรมะในหัวข้อ อยู่กับความตายโดยไม่กลัวตาย โดยช่องธรรมฟังสบาย ขอเชิญทุกท่าน วางความคิด วางภาระ วางเรื่องราวทั้งหลาย ตั้งจิตให้นิ่ง แล้วเปิดใจฟังด้วยความสงบ ความตายไม่ใช่เรื่องไกลตัว คนจำนวนมากเมื่อได้ยินคำว่าความตาย จะรู้สึกเย็นวาบ หวาดกลัว หรือไม่อยากพูดถึง แต่ในความจริงแล้ว ความตายคือสิ่งที่แน่นอนที่สุดในชีวิต เป็นปลายทางที่เราทุกคนไม่มีใครเลี่ยงพ้น เราเกิดมาในโลกนี้พร้อมกับเงาของความตายติดตามเรามาทุกลมหายใจ แม้เราจะไม่รู้ว่าจะตายเมื่อไหร่ แต่สิ่งที่แน่นอนคือเราจะตายแน่ และเพราะมันแน่นอนจึงไม่ควรใช้ชีวิตอย่างหลอกตัวเอง ไม่ควรมีชีวิตโดยหลงลืมความจริงนี้ แต่จงหันหน้ามองมันด้วยปัญญาแล้วอยู่กับมันให้เป็น ความกลัวตายเกิดจากอะไร ความกลัวตายมีหลายรูปแบบ แต่ลึกที่สุดคือความยึดติด ยึดในร่างกายว่านี่คือตัวเรา ยึดในความสำเร็จว่าเรายังไม่พร้อมจากไป ยึดในทรัพย์สมบัติ เงินทอง ครอบครัว คนรัก ยึดในภาพลักษณ์ กลัวว่าตายไปจะไม่มีใครจำ ยึดในความไม่รู้ว่าหลังตายจะเกิดอะไรขึ้น ทั้งหมดนี้คือพันธนาการที่ทำให้เรากลัว ทั้งที่ความตายไม่เคยทำร้ายใคร แต่มันคือการเปลี่ยนสภาพจากกายหยาบไปสู่ภพใหม่ตามกรรมที่ทำไว้ พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า การระลึกถึงความตาย มรณสติ คือการไม่ประมาท คือการที่เราจะใช้ทุกวัน ทุกลมหายใจ ให้มีคุณค่า ให้มีสติ ให้มีความดีงาม ดังคำสอนว่า อัปปมาทานะมิยังปาเลติ ความไม่ประมาทนำความเจริญมาให้ เราจะอยู่กับความตายอย่างสงบได้อย่างไร ยอมรับว่าทุกคนต้องตาย เราไม่ใช่คนแรกที่ต้องตาย และจะไม่ใช่คนสุดท้าย ราชา จักรพรรดิ พระอริยเจ้า คนรัก คนชัง ทุกคนล้วนตาย ทำความดีไว้เสมอ เพราะความดีจะเป็นที่พึ่งหลังความตาย ใครมีบุญ บุญจะรองรับ ใครมีบาป บาปจะนำทาง เตรียมใจให้พร้อมเสมอ ไม่ประมาท ไม่ผลัดวัน ไม่ยึดว่าต้องอยู่ถึงแก่ เพราะอายุไม่ใช่หลักประกันของชีวิต อยู่ในปัจจุบันให้ได้ จิตที่หลงอดีตหรือพะวงอนาคต คือจิตที่ตกในวัฏฏะ แต่จิตที่อยู่กับปัจจุบัน คือจิตที่พร้อมจะตายได้ทุกเวลาโดยไม่ทุกข์ ความตายไม่ใช่จุดจบ แต่คือจุดเปลี่ยน ผู้ตายไม่ได้หายไป แต่ไปต่อในภพใหม่ ตามกรรมที่กระทำไว้ บางคนไปสู่สวรรค์ บางคนตกสู่นรก บางคนเวียนว่ายในเปรตอสุรกาย บางคนได้กลับมาเกิดอีกครั้งในโลกมนุษย์ ดังนั้น ความตายจึงเป็นเหมือนการเปลี่ยนห้องเรียน ไม่ใช่การสิ้นสุด สิ่งใดที่พาเราผ่านความตายไปได้ ไม่ใช่เงิน ไม่ใช่ชื่อเสียง ไม่ใช่ตำแหน่ง ไม่ใช่ลูกหลาน แต่คือ บุญกุศล ศีล สมาธิ ปัญญา และจิตที่ตั้งมั่น บทเรียนจากคนใกล้ตาย หลายคนที่เคยเฉียดความตายมาแล้ว มักจะพูดคล้ายกันว่า ตอนนั้นไม่มีอะไรสำคัญอีกเลย นอกจากความรู้สึกว่าเรายังไม่ได้ทำดีพอ ไม่มีใครเสียดายที่ไม่ได้ซื้อบ้านหลังใหญ่ แต่มีคนมากมายเสียดายที่ไม่ได้บอกรักพ่อแม่ ไม่ได้ขอโทษที่คนที่เคยทำผิด ไม่ได้มีโอกาสทำบุญให้ตัวเอง และยังไม่มีสติพอจะวางทุกอย่างลงได้ ฝึกใจให้ตายก่อนตาย การตายก่อนตาย หมายถึง การฝึกวาง ฝึกปล่อย ฝึกลดความยึดมั่น ไม่ใช่ให้หมดหวัง แต่ให้เบาสบาย ให้จิตฝึกพร้อมก่อนตายจริง ดังคำของหลวงปู่ดูล ให้ตายจากความคิดปรุงแต่ง แล้วจะเห็นความจริง เมื่อไม่กลัวตาย เราจะมีชีวิตที่ลึกซึ้งกว่าเดิม เพราะเมื่อเรารู้ว่าทุกอย่างไม่เที่ยง เราจะรักมากขึ้น แต่ยึดน้อยลง เราจะให้มากขึ้น แต่หวังน้อยลง เราจะยิ้มกับทุกวัน แม้ยังมีปัญหา เราจะใช้ชีวิตไม่ใช่แค่ให้อยู่รอด แต่ให้ตื่นรู้ การอยู่กับความตายอย่างไม่กลัว คือการตื่นขึ้นมาใช้ชีวิตอย่างมีสติทุกวัน ทุกลมหายใจ ทุกความสัมพันธ์ เพราะเมื่อวินาทีสุดท้ายมาถึง จะได้ไม่ต้องเสียดายอะไรอีก ขอให้ธรรมะในวันนี้ ช่วยให้กัลยาณมิตรทุกท่านมีจิตใจที่สงบ พร้อมรับมือกับความเปลี่ยนแปลง และสามารถอยู่กับความตายได้อย่างสงบ เย็น และมีปัญญา เพราะในที่สุดแล้ว ความตายไม่ใช่ศัตรู แต่คือครูผู้ยิ่งใหญ่ที่ช่วยเตือนให้เรามีชีวิตที่แท้จริง พบกันใหม่ในคลิปต่อไปจากช่องธรรมฟังสบาย หากเห็นว่าเนื้อหานี้เป็นประโยชน์ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นแรงใจในการสร้างธรรมะดีๆ แบ่งปันกันต่อไปค่ะ ขออนุโมทนา และขอให้ทุกท่านจงเจริญในธรรม สาธุค่ะ